ทุกคนเข้าสู่รายการมิสเตอร์ตรงเดช Channel ครับ วันนี้เราจะมาตี war นะครับผม เดี๋ยวดูดิตัวพร้อมตัวพร้อม ตัวพร้อมนะครับผมใช้แค่นี้เหลือไว้หนึ่งด่าน ของแคนตีบ้านสี่ไม่แตก เอ้าก็มีคนมาตีซ้ำเอ้าเพื่อนผมก็ตีไม่แตก อะไรกันเนี่ยแต่ละคนเอ้า โอ้โหแต่ละคนแต่ละคนไม่ไหวไม่ไหว บ้านหนึ่งดีวะ เดี๋ยวดูบ้านแป๊บนึง นะครับผมจะตีบ้านสอง ด้วยตัวแค่นี้ ไปดูกัน ถึงผมรู้แล้วว่าไอ้ตัว ป้อมในแคนคือตัวอะไรอ่ะ คือตัวมังกรกับบอลลูนนะครับ ขอเงียบสักแป๊บนะครับ ไม่น่าจะได้3ดาวนะได้สัก2ดาวก็พอละ โอ้ยลืมดูป้าควีน ลืมดูป้าควีนเลยนะ ผมเอาไปกล้าก่อนนะตอนนี้ มาแล้วครับ1ดาวมาแล้วครับ จึง เราเก็บรอบข้างให้ให้ไปก้า3ตัวนะเก็บ ป้อมในนี้ให้หมดอย่าให้ไปก้าเก็บป้อมในนี้ให้หมด ไม่อยากให้เหลือเลยอะแบบเก็บเอ้าวิสาอยู่ทางโน้นเนี่ยไปก้าก็ตายหมดดี2ดาวครับผม มันจะตายเพราะโดนนี่เผาแน่ เนี่ย ป้าควีนยิงน้อย ป้าควีนยิง โอ้ มังกรโคตรแรง โอ้โหได้แค่2ดาวเนี่ยผมว่า2ดาวอายจังเลยตีไม่ได้3ดาว ไม่เป็นไรครับ วอลครั้งนี้แพ้ชนะก็ไม่เป็นไร เกี่ยวกับผมเกี่ยวที่ leader ครับ leader แม่งตีไม่ได้ leader มันกาก leader มันกาก ก็ รำคาญเสียงรถที่ป่ายเลยวะ leader ก็ไม่เก่งครับที่จริงผมถ้วย 2,000 นะผมลดถ้วยมา วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาตี war ให้ดู ถ้าอยากให้ทำอะไรก็บอกไว้คอมเมนต์ไว้ได้นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม ติ๊ด